จริงๆแล้วที่เธอนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นท้องบาดาล ที่นี่จะลึกมากแล้วอายุของมันที่นี่มัน 3,000 ปีนะลูกอันนี้ปู่ไม่เคยพูดให้ใครฟังนะ
สวัสดีครับวันนี้ผมหนึ่งนาคาเดินทางมาที่วัดถ้ำผาพญานาคราชอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีองค์ปู่พญามุจลินนาคราชตั้งตระหง่าแผ่พังพานอยู่ที่นี่ครับ
และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กับผมหนึ่งนาคาและทีมงานคนหัวนาคได้พาทุกท่านกลับมายังถ้ำวังผาพญานาคราชซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมห้วยหมากตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีตำนานความเชื่ออิงความจริงที่หนึ่งในประเทศไทยที่เกี่ยวพันกับพญานาคซึ่งอยู่ด้านหลังของวัด เมื่อเดินไปสุดลำตัวของพญานาคใหญ่สีดำ7 เสียนซึ่งชาวบ้านและผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงต่างเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานว่าเคยพบเห็นองค์พญานาคขึ้นมาเล่นน้ำอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเชื่อกันว่ามีถ้ำของพญานาคตั้งอยู่ใต้แผ่นหิน ซึ่งเป็นโพรงยาวเลี้ยวลดคดเคี้ยวไปกับลำน้ำโขง ทอดยาวไปยังเมืองใต้บาดาล และที่แปลกคือน้ำที่อยู่ณลำห้วยแห่งนี้ เมื่อถึงฤดูน้ำหลากจะมีน้ำไหลลงไปในโพรงที่เชื่อกันว่าเป็นทางเชื่อมต่อไปยังวังใต้บาดาลและไหลย้อนกลับขึ้นไปอย่างตอนบนที่เป็นต้นน้ำของลำห้วยหมาก ซึ่งรอบๆบริเวณนี้จะปกคลุมไปด้วยแมกไม้เขียวขจี หลากหลายชนิด เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ขึ้นสลับเรียงรายกันตามโขดหินที่ถล่มลงมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยสดงดงามและเขียวขจี ผนวกกับความเย็นของกระแสน้ำที่ไหลมากระทบโขดหินน้อยใหญ่ มีป่าเล็กป่าน้อยจากลำโขงมาวางไข่อยู่อย่างมากมาย และมีน้ำไหลตลอดทั้งปีทำให้ผู้ที่ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ได้สัมผัสกับธรรมชาติ รู้สึกสดชื่นสบายใจ เย็นใจและประทับใจเป็นอย่างมาก
ผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ที่ผมหนึ่งนาคาได้เดินทางมาที่วัดถ้ำวังผาพญานาคราช ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนของพ่อปู่พญามุจลินนาคราช นาคราชที่ครั้งหนึ่งในตำนานนะครับ หรือในพระไตรปิฎกบันทึกไว้ว่าท่านขึ้นมาแผ่พังพานปกป้องพระพุทธองค์นะครับ สมัยที่พระพุทธองค์นั้นนะครับตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้ถูกบันทึกว่ามีพญามุจลินนาคราช แผ่พังพานปกป้องลมฝนเป็นเวลา 7 วัน 7 คืน ที่นี่มีเรื่องราวและก็ญาณบารมีขององค์พ่อปู่มุจลิน นาคราช นาคแห่งเชวนาคาครับ
คือเรานั่งกรรมฐานแล้วเด็กๆที่นี่ คือบริวาร เอาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง จริงๆเลยที่เธอนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นท้องบาดาลนะ ที่นี่จะลึกมากแล้วอายุของมันที่นี่มัน 3,000 ปีนะลูกอันนี้ปู่ไม่เคยพูดให้ใครฟังไง ที่นี่อายุ 3,000 ปีเพราะมันเกิดพร้อมกับผาแต้ม แต่ผาแต้มน่ะมีมนุษย์ถ้ำอยู่แต่ตรงนี้จะมีปลากับนาคอยู่เท่านั้นเองและตรงที่เธอนั่งมันลึกที่สุด นี่คือใต้ท้องบาดาล แต่เนื่องจากเราก็เรียนภูมิศาสตร์กันเนาะโลกมันเปลี่ยน มันก็ดุนกันมาป่านนั้นอันนี้ก็ยังต่ำกว่าผาแต้ม ที่เราบอก 3,000 ปีเพราะว่าเราถามนักธรณีวิทยาที่เขาเก่งเรื่องหินเรื่องแร่แปรธาตุเนี่ย เราถามว่าหินที่นี่กับหินผาแต้มมันชนิดเดียวกันไหม เขาบอกว่าชนิดเดียวกันถ้าชนิดเดียวกันมันก็ต้องเกิดมาพร้อมกันเนี่ยบอกใช่ครับ เพราะฉะนั้นปู่มั่นใจไปที่นี่มันมาแล้วผาแต้มมัน 2-3 พันปีนะ
ครับ
อายุมันก็ต้องเท่านั้นเท่ากัน
แสดงว่าตรงนี้คือจุดก้นบึ้งบาดาล
ก้นบึ้งบาดาลเลยนี่เมืองบาดาลจริงๆที่เธอนั่งอยู่เนี่ยเรามาอยู่นี่พรรษาแรกพรรษาสอง
เมืองบาดาล
เราเข้าฌานเข้ากรรมฐานดู เราถึงรู้ว่านี่คือท้อง บาดาล เพราะจะมีนาคอยู่เต็มเลย
ซึ่งตามคำบอกเล่าของหลวงปู่เพิ่มพันอนันโทเจ้าอาวาสของวัดถ้ำวังผาพญานาคราชแห่งนี้ได้กล่าวว่าหลวงปู่ท่านได้มาจำพรรษาอยู่วัดแห่งนี้เป็นเวลาถึง13พรรษาซึ่งท่านเหมือนผู้ที่ถูกเลือกมาเพื่อให้ดูแลรักษาถ้ำแห่งนี้ในภาคที่เป็นมนุษย์เนื่องจากพระภิกษุสงฆ์มีศีลที่บริสุทธิ์ปู่มีความเชื่อว่าที่นี่เป็นดั่งเมืองหลวงหรือเป็นดั่งท้องพระโรงวังเวียงของนครบาดาลเนื่องจากท่าน ได้นิมิตเห็นตอนที่นั่งกรรมฐานหลายต่อหลายครั้งซึ่งมีองค์ปู่มุจลินนาคราชรวมถึงนาคราชองค์อื่นๆอีกหลายองค์ที่ได้มาบำเพ็ญศีลอยู่ณที่แห่งนี้ด้วย องค์ปู่มุจลินนาคราชที่ได้สร้างขึ้นณถ้ำวังผาแห่งนี้เป็นทรงแบบบายนหรือทรงขอมซึ่งเป็นนาคต้นตระกูลหรือนาคต้นแบบนั่นเอง เนื่องจากที่นี่เคยเป็นดินแดนอารยธรรมขอมเก่าโบราณเมื่อหลายพันปีก่อนมีลักษณะเป็นองค์สีดำใหญ่เจ็ดเสียนแผ่พังผ่านทอดยาวไปอย่างลำห้วยด้านหลังของวัด ด้วยความสงบร่มเย็นของที่นี่จึงไม่แปลกที่ทำให้เหล่าพญานาคทั้งหลายที่มักจะเลือกสิงสถิตอยู่ตามถ้ำตามป่าเขาลำเนาไพรและมีกระแสน้ำไหลผ่านเพื่อบำเพ็ญศีลปฏิบัติธรรม รวมถึงสถานที่แห่งนี้ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่คำพันธ์ก็ยังมีพระญาณบารมีของพระอริยสงฆ์หลายรูป เช่นหลวงปู่คำคณิง หลวงปู่โต หลวงปู่ดู หลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นต้น